วันนี้ผมจะมา Guide ให้สำหรับมือใหม่ต่างๆนะครับว่าคุณควรจะทำอย่างไรให้คุณสามารถเก็บเลเวลบุกเบิกของคุณให้เร็วก็คือตัว TL ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่า TL นะครับเพื่อที่คุณจะได้สามารถปลดล็อกคอนเทนต์ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มแล้วได้ของที่มากขึ้น เพราะว่าเกมนี้หลักๆแล้วเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมีค่า TL ที่สูง ถึงจะสามารถปลดล็อกโลก แล้วก็ได้ฟาร์มของที่มีระดับคุณภาพที่มากขึ้นครับโดยตัวเกมได้มีการปรับให้คุณสามารถทำ quest ข้ามไปเมืองต่างๆ ได้เร็วขึ้น แล้วก็เรื่องของการที่เขาล็อกไม่ให้คุณสามารถไปได้ถ้าเกิดว่าคุณติดที่เลเวล TL เท่านี้คุณจำเป็นที่จะต้องรอเวลาเนี่ยตัวเกมก็ได้ทำการเอาฟังก์ชันนี้ออกไปแล้วทำให้คุณสามารถไปได้เรื่อยๆครับตัวหัวข้อก็จะมีตามที่คุณเห็นนั่นแหละเรื่องของการฟาร์มบุกเบิกถ้าคุณอยากได้รายละเอียดที่มากกว่านี้เนี่ยจริงๆผมมีคลิปอีกคลิปหนึ่งลิงก์อยู่ที่การ์ดมุมขวาบนก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการรับตัวละครใหม่ฟรีครับตอนนี้ตัวเกมมีการแจกตัวละคร 5 ดาวอย่างดรเลชิโอที่เป็นตัวละคร damage จินตภาพ ในตอนนี้ไม่มีตัว damage จินตภาพเลยแม้แต่ตัวเดียวสำหรับคนที่ไม่ได้เปิดกาชาหาพรีเวลหรือว่าเจ้ายนจันทรา ซึ่งอยู่ในตู้ patch 2.0 อยู่ณตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เปิด คุณก็จำเป็นที่จะต้องใช้ดรเลชิโอสำหรับการต่อสู้กับศัตรูที่แพ้ธาตุจินตภาพครับเพราะว่าเกมนี้คุณจำเป็นที่จะต้องเล่นต่อสู้กับศัตรูที่มีธาตุที่ตรงกับหัวของ monster ครับไม่งั้นคุณจะเล่นยากมากๆครับแต่ว่าตัวเกมจะแจกให้คุณจนถึงเพียงแค่สิ้นสุด patch 2.1 เท่านั้นแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าคุณดูคลิปนี้ตั้งแต่แรกๆยังอยู่ 2.0 กันอยู่เลยครับฉะนั้นหน้าที่คุณคือเล่น quest หลักไปแล้วเก็บ TL ไว้ถึงเลเวล 3 แล้วเดี๋ยวจะปลดล็อกฟังก์ชันจดหมายครับแล้วก็รับดรเลชิโอได้เลยที่จดหมายง่ายแค่นั้นเลยครับตัวนี้แบกคุณได้ยาวๆผมบอกเลยส่วนเรื่อง Guide ตัวละครเนี่ยผมมีทำแยกไว้แล้วการ์ดก็อยู่ที่มุมขวาบนกดไปได้เลยตอนนี้ครับเมื่อคุณเล่น quest ไปเรื่อยๆจะติดที่ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีค่า TL หรือว่าเลเวลบุกเบิกที่เลเวล 13 ก่อนถึงจะสามารถไปต่อได้ และคุณในตอนนี้ก็น่าจะมีค่า TL อยู่ที่ประมาณ9ถึง10 ฉะนั้นผมจะแนะนำให้คุณไปทำ quest รอง โดยกดดูได้จากตรงนี้เลยครับแล้วก็ทำการใช้พลังงานบุกเบิกอีกเพียงแค่นิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันเต็มนะครับเพราะว่าเราไปใช้หลังๆมันคุ้มกว่าแต่ไม่งั้นเราจะเสีย regen ฟรีไงเข้าใจใช่ไหมแค่แป๊บๆคุณก็จะได้เลเวลบุกเบิกที่ 13 แล้วหรือว่าค่า TL 13มาแหละหลังจากนั้นพอคุณเล่นเนื้อเรื่องไปอีกสักพักหนึ่งก็จะติด limit เลเวลบุกเบิกอีก1ครั้งครับโดย quest จะให้คุณปลดระดับสมดุลโลกหนึ่งก่อนก็ไปทำ quest แล้วก็ปลดระดับสมดุลโลกหนึ่งแต่ว่าก่อนที่จะทำได้คุณจำเป็นที่จะต้องมีค่า TL ที่ 20 ก่อนถึงจะสามารถทำ quest ต่อไปได้ครับฉะนั้นผมถือว่าพวกคุณมาในยุคที่สามารถฟาร์มยาวได้แล้วนะครับทีนี้ผมบอกคุณเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะครับค่าพลังงานของคุณผมแนะนำว่ายังไม่ต้องรีบใช้ครับใช้แค่เอาให้มันไม่เต็มเพื่อที่มันจะได้สามารถเก็บสะสมพลังงานต่อไปได้เพราะว่าพลังงานสะสมในกรณีที่มันเต็มแล้วเนี่ยมันจะได้ผลที่น้อยกว่ากันเยอะมากๆครับแต่ใช่มันสามารถสะสมไว้ได้ถ้าเกินแล้วก็ไปเก็บตรงนั้นได้แต่ว่าอย่าให้มันเกินเลยครับมันขาดทุนทีนี้เมื่อคุณเล่นไปเเรื่อยๆแล้วคุณอยากจะปลดต่อหลังจากที่คุณเคลียร์ everything Jingle Bell แล้วเราจะสามารถได้ EXP ตัว TL อย่างไรบ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือการทำ quest รายวันครับทำ quest รายวันทุกวันคุณจะได้เพชรด้วยซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องทำทุกๆวันนะครับของรางวัลก็ตามที่คุณเห็นที่ในจอเลยว่าได้อะไรบ้าง ต่อไปก็คือเรื่องของการใช้ค่าพลังงานที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้แหละครับคุณใช้พลังงานในการฟาร์มอะไรก็ตามแต่ 10 ต่อ 50 EXP ครับส่วนเรื่อง quest หลัก quest รอง quest ตัวละครต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็ทำตามเท่าที่มี แล้วก็ต้องรอตามเท่าที่คุณสามารถจะทำได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเก็บ EXP ตัว TL และสุดท้ายได้น้อยที่สุดครับแต่ว่ามันได้เพชรด้วยนะก็คือไปเก็บกล่องตาม map ต่างๆครับอันเนี้ยได้น้อยที่สุดในบรรดาทั้งหมดแล้วครับทีนี้คุณก็สงสัยว่าอ้าวพี่แล้วผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่า quest รองมันจะติดอะไรยังไงบ้างพี่บอกว่าทำ quest รองแล้วมันได้ EXP เพิ่มนี่หรือว่า quest ตัวละครต่างๆคุณดูตามฟังก์ชันที่เห็นในจอตอนนี้เลยครับเดี๋ยวนี้จะมีระบบที่คุณสามารถกดแล้วก็คลิกเพื่อเข้าไปดูได้ว่าการที่คุณจะปลดล็อก quest รองเนี่ยคุณต้องทำอะไรยังไงบ้างคุณติดตรงไหนและอะไรเป็นทางไปต่อในการทำ quest รองของคุณได้บ้างมีฟังก์ชันตรงนี้มาเพื่อให้คุณสามารถไล่หาแล้วก็เก็บ quest รองได้แบบเต็มที่แล้วฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวนี้คุณมาอยู่ในช่วงยุคที่ใช้คำว่าเกมมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตมาเยอะแล้วถ้าคุณอยู่ยุคแบบยุคแรกอย่างพวกผมผมเรียกว่ายุคหินนี่แล้วกันนะครับซึมกว่านี้คุณผมบอกเลยและเรื่องต่อไปก็คือโอ้พี่ผมฟังจากพี่พูดแล้วผมว่าผมแบบโอเคแต่ว่าผมไม่เปิดกาชาดิผมจะไหวไหมเนี่ยคำตอบคือไหวครับเรามีตัวช่วยอยู่ก็คือเราสามารถกินอาหารต่างๆเพื่อเพิ่ม buff ให้กับเราได้ครับสำหรับเรื่องของอาหารนะครับว่ามีอะไรที่สามารถช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้บ้างโอเคเดี๋ยวเราจะไล่คุยกันรายอันเลยครับอันแรกเนี่ยก็คือให้คุณมาที่ตัวดาวจาริโล6นะครับแล้วก็มาที่ตัว Administration District ไปที่จุด warp Golden Theater วิ่งลงบันไดมาที่ตู้หยอดเหรียญครับจะมีขวด Bottle Soda อยู่ซึ่งคุณสามารถซื้อได้สูงสุดที่วันละ15 ขวดครับขวดนี้จะทำให้เราได้ buff HP สูงสุดเพิ่มขึ้น 10% และบวกไปอีก210ด้วยครับนอกจาก 10% สำหรับการต่อสู้ในครั้งถัดไปที่คุณทำการเข้าไปต่อสู้นะก็คือเพิ่มเลือดคุณนั่นแหละครับช่วยเยอะมากอันที่2ก็คือให้คุณ warp ไปที่ Boulder Town นะครับจุด warp นาตาชาคลินิกก็อยู่ที่ Jarilo 6 เหมือนเดิมครับวิ่งขึ้นทางลาดมาครับผมเข้าไปที่ร้านอาหารแล้วก็ซื้อตัว Snapper Jam Appetizer ครับอันนี้คุณก็ซื้อได้วันละ15 ชิ้นเช่นเดียวกันถ้าคุณกินแล้วคุณจะได้ Attack 5% และก็ได้เพิ่มอีก170ด้วยครับสำหรับการต่อสู้ครั้งถัดไปช่วยเยอะมากผมบอกเลยพวกนี้ก็หวังว่าคุณกินพวกนี้แล้วคุณจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับจริงๆตอนผมเล่นผมก็ไม่เคยกินอะไรพวกนี้มันก็สามารถผ่านได้นะคุณสู้ๆนะครับอย่าลืมแวะไปซื้ออาหารนะถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารแล้วคุณยังใช้ชีวิตต่อลำบากก็ให้ไป up level ตัวละครซะซึ่งเลเวลตัวละครเนี่ยเมื่อคุณปลดล็อกระดับสมดุลโลกเนี่ยก็จะสามารถอัพไปได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้จะตันที่80แล้วก็อย่าลืมอัพพวก trait ของตัวละครด้วยเพราะว่า trait ตัวละครเนี่ยช่วยให้คุณสามารถเพิ่ม damage ตัวละครได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เลยคุณทำ damage ได้เท่าไหร่ตัวคูณเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ trait ครับฉะนั้นไปอัพ trait เยอะๆ damage คุณ heal คุณโล่คุณจะเยอะขึ้นมากๆและอย่าลืมจัดธาตุให้ตรงหัวมอนด้วยนะและถ้าเกิดว่ามันยังไม่ผ่านอีกมีอีกระบบหนึ่งก็คือของสวมใส่ของเกมนี้ครับเกมนี้จะเรียกว่า Relic ครับ Relic เนี่ยจะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงในช่วงต้นๆใช้ของฟรีแล้วก็บวกใช้ไปก่อนครับคุณจะต้องเป็นระดับบุกเบิกที่สูงกว่านั้นมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันที่หัวข้อต่อไปนะครับว่าคุณควรจะเริ่มฟาร์มอะไรที่ระดับบุกเบิกเท่าไหร่ก็คือ TL เท่าไหร่นะครับแต่เบื้องต้นก็คืออัพบวกใช้ไปก่อนครับในช่วงต้นชิ้นสำคัญที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตง่ายก็คือหมวกครับแล้วก็มือเพราะว่า stat เรายังมีไม่เยอะทำให้การได้เป็นตัวเลขเช่นเลือดเป็นตัวเลข ATK เป็นตัวเลขมีผลเยอะมากๆครับส่วน Guide ตัวละครเนี่ยเดี๋ยวตอนจบคลิปนี้จะมีให้คุณคลิกเข้าไปใน playlist ได้ผมทำไว้แทบจะทุกตัวในเกมแล้วครับคุณสำหรับตัวแจกฟรี2ตัวแรกก็คือดร. Ratio ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็จะมีน้องเซอร์วัลที่อยู่ในจดหมายกันทั้งคู่เลยและบอกเลยว่าเซอร์วัลเนี่ยเป็นตัวไฟฟ้าที่เคลียร์มอนกลุ่มโคตรดีทุกวันนี้ใครๆเขาก็ยังใช้กันอยู่เลยครับและดร. Ratio ก็เก่งมากๆด้วยฉะนั้น2ตัวนี้พาคุณไปได้ไกลแน่นอนโดยที่คุณไม่ต้องเติมเงินสักบาทด้วยนะสำหรับตัวฟรีที่ได้มานะครับตัวแรกก็คือ Asta ครับตัวเกมจะบังคับเรากดกาชาแล้วเราจะได้ Asta มาแน่ๆไม่ต้องห่วงครับตัวนี้มี Guide แล้วการ์ดอยู่มุมขวาบนครับคุณแค่เล่นตัวนี้สามารถ buff speed ให้เพื่อนได้แล้วก็ใช้กับ monster ที่แพ้ไฟแล้วก็สามารถเพิ่ม ATK ให้กับเพื่อนได้ด้วยใช้ดีมากๆครับแล้วก็เป็นตัวแจกฟรีด้วยแต่ว่าเป็นตัวแค่4ดาวนะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวละครนาตาชาครับแค่เล่นเนื้อเรื่องก็จะสามารถปลดล็อกได้เองซึ่งผมจะไม่พูดแล้วกันเนาะว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าจะเป็นช่วงก่อนที่คุณจะไปต่อสู้กับศัตรูที่ชื่อว่าสวาล็อกครับน้องก็จะเป็นตัวฮิวในเกมที่แจกคุณมาเป็นตัวแรกครับและมีตัวฮิวอีกตัวหนึ่งก็คือน้องลิงครับแต่ว่าน้องลิงเนี่ยค่อนข้าง end game หน่อยแล้วคุณจะต้องผ่านตัว Pure Fiction ก่อนคุณถึงจะสามารถได้รับตัวละครที่ชื่อว่าลิงได้ก็ไม่เป็นไรครับคุณเล่นไปเดี๋ยวคุณถึงฟังก์ชันนั้นเองและเดี๋ยวคุณก็ได้ครับต่อไปก็คือน้องหวีคงหวีคงเนี่ยจะเป็นตัวที่จริงๆแล้วไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ครับแต่ว่าแจกฟรีโดยจะได้เมื่อคุณสามารถผ่าน Forgotten Hall เซียนโจได้แล้วตรงนี้พอคุณผ่านได้แล้วปุ๊บก็จะได้ตัวหวีคงมาเลยครับและอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแบกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้สำหรับคนที่เล่นธาตุควอนตัมนะครับก็คือน้องชิงชเวจะเก่งมากๆตอนที่มีอีเดลอน4ครับแต่ว่าไม่มีก็เล่นได้นะตรงนี้แค่คุณเล่นได้ถึงเลเวลบุกเบิกหรือ TL 21 แล้วก็ผ่านตัว Forgotten Hall Memory ชั้น 3 คุณก็สามารถที่ได้ชิงชเวมาใช้งานฟรีแล้วครับและอีกตัวหนึ่งก็คือเฮอร์ต้าครับเฮอร์ต้าเนี่ยคุณจะเป็นที่ต้องเล่น Simulate Universe คุณถึงจะสามารถได้รับมาได้ครับแต่ว่าแจกฟรีแบบแน่นๆข้นๆแจกหลายตัวด้วยครับแล้วมันจะมีเรื่องระบบฟังก์ชันต่างๆของ Simulate Universe ที่ทำให้คุณสามารถมี light cone 5 ดาวใช้ฟรีด้วยแค่คุณมาแลกแล้วก็จะมีการเก็บคะแนนรายสัปดาห์คุณสามารถเข้าไปดูที่ Guide มือใหม่ได้นะครับจริงๆตอนจบคลิปนี้จะมี playlist นี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันคุณคลิกไปดูได้สำหรับมือใหม่ผมมี Guide ทุกโลกครับใช้ตัวฟรีทั้งหมดด้วยในการเล่นฉะนั้นคุณสามารถจบได้แน่นอนทีนี้แล้วบุกเบิกเท่าไหร่คุณควรจะฟาร์มอะไรบ้างครับช่วงต้นเกมถึงเลเวล30หมายถึงเลเวลบุกเบิกก็คือ TL ของคุณนะครับผมแนะนำว่าคุณควรที่จะฟาร์มของเพื่ออัพเลเวลตัวละครแล้วก็อัพตัว light cone หรืออาวุธของคุณครับมันจะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเพราะว่าทรัพยากรตรงนี้อีกหน่อยมันจะใช้เยอะมากๆเพราะเกมนี้เราปั้นหลายตัวละครครับพอถึงช่วงเลเวล 50-40 เนี่ยแนะนำว่าคุณควรจะเข้าไปฟาร์มใน Simulate Universe ครับฟาร์มที่โลก 5 และโลก 6 เท่านั้นครับเหตุผลเพราะว่า 1 เราต้องการที่จะเข้าไปเก็บเงินและก็ผง relic ที่นั่นหลังจากที่คุณทำการต่อสู้กับบอสได้ 2 คือคุณเอาตัวพลังงานคุณไปเปิดหีบหลังจากฆ่าบอสครับตรงนี้จะมีโอกาสออกสีทองให้คุณด้วยครับแต่ถ้าเกิดคุณไปฟาร์มข้างนอกตอนนี้คุณจะไม่มีโอกาสได้สีทองเลยนะครับแต่ถ้าคุณฟาร์มที่นี่คุณจะได้สีทองครับที่แนะนำให้ฟาร์มที่นี่ไปก่อนเพราะว่าคุณจะได้ทรัพยากรในการนำไปอัพ relic ของคุณที่เยอะมากๆเพราะว่าสีทองเวลานำไปอัพได้มากกว่าสีม่วงที่เอาไปอัพแน่นอนครับส่วนเรื่องเซต option ยังไม่ต้องสนใจครับคุณเลือกแค่ออปหลักให้ตรงก่อนแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับเรื่องการเลือกใส่ relic ให้ไปดู Guide ตัวละครรายตัวได้เลยนะครับผมทำไว้เกือบทุกตัวในเกมแล้วอยู่ใน playlist หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบมันจะมีอยู่ตอนท้ายนะครับจริงๆ description ผมก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วแหละพอคุณฟาร์มไปจนถึงเลเวลบุกเบิก 40-50 แล้วเนี่ยคุณจะฟาร์มอะไรก็เชิญได้เลยครับแต่ว่าผมจะไม่แนะนำให้ฟาร์ม relic เยอะมากนะครับคือฟาร์มได้แต่ว่าอย่าฟาร์มเยอะมากคือฟาร์มให้ทุกตัวมีใช้ตีบวกเต็มแล้วแค่นั้นก็คือเพียงพออย่าไปต่อมากกว่านั้นครับพอคุณไปจนถึงบุกเบิก 50-60 เนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะฟาร์มเงินเลเวลตัวละครแล้วก็ light cone ครับเพราะว่าจุดนี้คือจุดที่ได้มูลค่ามากที่สุดแล้วในการฟาร์มช่วงเลเวลนี้ครับคือพอคุณไปไกลกว่าบุกเบิก 60 เนี่ยคุณก็ยังคงได้เท่าเดิมนะผมแนะนำให้ฟาร์มตอนนี้ไปก่อนเพราะว่าตอน 60-65 เนี่ยเราจะย้ายไปฟาร์ม Trace แทนเพราะว่า Trace ระดับความยากจะตันตอนที่คุณบุกเบิกช่วง 60 นั่นเองครับคุณก็จะฟาร์ม Trace อัดไปแน่นๆเลยจนถึง 65 ครับพอ 65 แล้วเนี่ยคุณจะฟาร์มอะไรก็ได้แล้วครับแต่ว่าแนะนำให้ไปฟาร์ม Relic ก่อนเพราะว่าพอคุณ 65 แล้วเนี่ย Relic ที่คุณไปฟาร์มมันจะเป็นระดับความยากสูงสุดแล้วนั่นเองถ้าคุณฟาร์มอะไรไม่ไหวไม่ต้องกังวลนะครับคุณสามารถยืมตัวละครเพื่อนไปฟาร์มได้ไอ้เพื่อนคนที่ชวนคุณมาเล่นนั่นแหละครับให้เขามารับผิดชอบช่วยคุณฟาร์มและการยืมเพื่อนมาฟาร์มสำหรับเกมนี้ไม่มี limit นะครับยืมกี่ครั้งก็ได้ครับและเพื่อนก็ได้เงินด้วยนะคุณยังไงเพื่อนเขาอยากช่วยคุณอยู่แล้วแหละจะมีแค่ Simulate Universe นั่นแหละที่คุณยืมใครมาช่วยฟาร์มไม่ได้เลยครับส่วนใครที่ฟาร์ม Simulate Universe แล้วคุณติดปัญหาเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะฟาร์มแค่บอสตัวแรกแล้วก็ออกเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปถึงบอสตัวสุดท้ายครับก็จบเรียบร้อยนะครับว่าคุณควรจะฟาร์มอะไรยังไงแล้วก็เวลาคุณเล่นเกมไปเนี่ยคุณจะไปติดปัญหาช่วงไหนมีตัวละครอะไรแจกฟรีบ้างแล้วก็คุณควรจะฟาร์มอะไรในช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเวอร์ชันคร่าวๆนะครับจริงๆเรื่องรายละเอียดในการฟาร์มหรือว่าการปั้นตัวละครเนี่ยผมมีทำคลิปไว้ทั้งหมดแล้วแต่ว่าคลิปนี้ตั้งใจทำไว้ให้มือใหม่เพราะว่าเกมในตอนนี้เนี่ยคุณสามารถเล่น Day 1 แล้วก็ลุยยาวแบบเป็น 10 ชั่วโมงได้เลยครับสมัยตอนผมเล่นมันไม่สามารถลุยยาวขนาดนั้นได้แต่คุณสามารถเล่นแบบวันแรก 24 ชั่วโมงและยังมีอะไรให้ทำได้อยู่ครับฉะนั้นก็ตั้งใจเล่นกันนะทุกคนแล้วก็พอคุณมาเล่นเป็นมือใหม่เนี่ยถ้ายังงงอะไรมีอะไรก็แวะมาสอบถามผมใน stream ได้ครับและส่วนใหญ่ผมทำคลิปอยู่ใน playlist ในช่องทั้งหมดแล้วคุณอยากได้อะไรคุณก็ลองกดไปที่ playlist ในช่องดูแต่จริงๆใน description ผมใส่ไว้ให้แล้วแหละก็ลองศึกษาดูนะครับตัวเกมไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นสุดท้ายถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ